เก็บก้อมก้อใส่แกงป่าแกงหน่อไม้ส้ม
ใส่ ใส่แกงป่าแกงหน่อไม้ส้ม
ก้อมก้อเป็นกำฮ้องตังภาคเหนือเจ้า ตังภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าใบแมงลัก
แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ป่า
ตังภาคอีสานเปิ้นฮ้องว่าผักอีตู่ แต่ว่า
ปลาหมึก
เปิ้นก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่า รสชาติมันบ่เหมือนกัน กลิ่นมันบ่เหมือนกัน อันนั้นก็แล้วไปเนาะ เฮามาอู้ถึงเรื่องแกงของเฮาดีกว่าเจ้า
ใส่จะไคร้ตัว
อันนี้จะไข่เจ้า เอาแจ้น้ำไว้ฮากมันเลยออกเต็มเลยอะ
ไข่ก็ออกฮะ
ยายเปิ้นจะแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาบึกเจ้า
เอาพริก
เปิดตู้เย็นเอาพริกหนุ่มเจ้า
ป่าอย่างก็เนี่ยป่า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 บึก
ปลาบึกเจ้า สองตินนี่หกสิบบาทเจ้า
อืมป่าบึก
ตกตินละสามสิบบาท ก็ถือว่าบ่แปงละเจ้าตินจัดใหญ่
ป่าบึก เดี๋ยวจะเอาไปล้างกับ หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่แหละ
หน่อไม้ดองเจ้าซาวบาทเจ้า
ล้างล้างป่าได้น้ำเข้า น้ำสาวเข้าน้ำเข้าหมวกมันไปห้อง เดี๋ยวล้าง
ล้างป่าด้วยน้ำข้าวมวกหรือว่าน้ำซาวเข้าเนี่ย มันจะย่างให้ป่าเฮาสะอาดเจ้า ล้างเมือกล้างคาวได้ดีขนาด เวลาเฮาเอาป่าไปย่างของกิน มันก็ลำเจ้า กลิ่นคาวป่าก็จะบ่มีตัวเจ้า จิ้นป่างามขนาด
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองซาวบาทเจ้า
ปลา ปลา ปลาปลาหมึก
ปลาบึกสองตินหกสิบบาทเจ้า
อันนี้เคี่ยงตำน้ำพริก มีข่าจะไคร้ เออมีตะไคร้ มีหอมแดงหอมขาวพริกหนุ่ม แล้วก็ห้า แล้วก็ไอ้นี่ใบนี่ต้องใส่ทีหลังกำก้อ
ใส่ขมิ้นตัวนะเจ้า
เดี๋ยวจะตำน้ำพริกก่อนกกป่าก่อน กกป่าก่อน ป่าก็สองติน
ป่าตินจัดใหญ่เจ้า
ป่าตินง่ายไง
ป่าสองติน กกได้จัดหลายตินเจ้า กำนี้ก็จะตำน้ำพริกแล้วนะเจ้า น้ำพริกก็จะมีจะไคร้หอมขาวหอมแดง พริกหนุ่ม ปลาฮ้า ขมิ้น ตำรวมกันให้แหลกๆเจ้า เอาหม้อตั้งเตา ใส่น้ำ เปิดไฟเจ้า
หม้อตั้งใส่น้ำแล้วก็เปิดไฟ เดี๋ยวรอให้เดือดใส่น้ำพริก ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ปลา เสร็จ
พอน้ำเดือดเราก็ใส่น้ำพริกลงไปเจ้า แล้วก็ท่าให้เดือดแหมสักกำเจ้า ค่อยใส่หน่อไม้ดองลงไป
หน่อไม้ใส่
กำนี้ก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยเจ้า
หม้อเดือด ไม้ส้ม รอหน่อไม้รอหน่อไม้สุกแล้วก็ป่าใส่ ปิดหม้อไว้ก่อน
แกงหน่อไม้ให้สุกกันเจ้า แล้วค่อยใส่ป่าลงไป
อันนี้ใส่ป่าละหม้อเดือดปิดไว้ก่อน รอป่าสุก
ใส่ปลาลงไป ปิดฝา ท่าให้ปลาสุกเจ้า
ต้มก่อใส่สุดท้าย
เออ
หอม
ปลาสุกแล้วก็ใส่ก้อมก้อลงไปเป็นรายการสุดท้ายเจ้า
ก่อ
เสร็จแล้วเจ้า หอมก้อมก้อขนาดเลยเจ้า
เถอะมากินข้าวกันเด้อ
มาเจ้ายายเปิ้นจวนกินข้าวกินน้ำเจ้าแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาบึกเจ้า
เตรียมถ้วยเตรียมจ้อนจะกินข้าวแกงป่า
ฝากกดไลค์
ใส่หน่อไม้ส้ม
ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆตัวนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า